Hi ว้าว ตัดมาใส่ตอนค่ำอาบน้ำอาบในเรียบร้อยเนาะอารอน แล้วก็เฮาสิพากันไปใส่ปุ้ย
เราจะไปตลาดแลง
อือฮึตลาดแลง
แม่เขาจะไปหาสุดหอนทอด
ลูกวันนี้ทาดัน
mix and match
mix and match สีดำ ยีน
คุณมาขัดการ
อารอนมาแบบ สีชมพู อารอนโสดเด้อ ผู้บ่าวผู้บ่าวผู้ใดแบบ ว่างๆกะ ติ๊งติ๊งติ๊งมาได้ผู้บ่าวว่างๆอ่ะผู้บ่าวว่างๆอ่ะ
ลองได้ถึงใจจึงคบแม่ลองลมได้
เอ๊ะ
ลองลมได้ถึงใจจังคบนะอารอนเนาะเขาเป็นผู้บ่าวโสดเออ เราเป็นผู้บ่าวโสดเท่านั้นนะลูกแบบทรง daddy หน่อยนึงอารอนมัก บ่มักเด็กน้อยเออ
และเพื่อนฉันอยากละเอียดนะ
ข่อยกระโสดเด้อความเหมาเด็กน้อย
เอาสัก เอออันนี้เขาโสดอันนี้มัก
น้อยกว่าจักสี่หาปีก็ได้
อันนี้มักเด็กน้อยประมาณจากปีก็สามปีลงมา
ประมาณ ประมาณสามปีลงมาหาสามปีขึ้นไปบ่ไกลสาวสาม
โอเค
บ่ไกลเขาสามถือว่าบ่ให้ภาคผู้ยาวเอออันว่าข่อยนั่นก็ต้องเป็นสี่สิบอัพชอบสามสิบสี่สิบขึ้นไปเออ อันนี้ตัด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 เลยตัดละตัดละ
Here we go.
Money, money, making crap for money, money, and uh, money, money, making crap for money, money, yeah. <laughs> 当他们都在说有钱才能做自我，掉入消费主义陷阱，花钱不是说。
เอาไหม
เอานิดหนึ่งเนาะ
อ๋อ เข้ามาพักนางเลิศย่างสุดแฟน มาต่อ ไม่อ้วนวันนี้จะอ้วนวันไหนคะ อันนี้อย่าง
ต้นอย่าง
แมงอัน แมงจิกจู
เหมือนมันน่าจะเหมือน
มันมันที่หล่อวะ
แมงจิ้งจุ่ม ไทหลวงพระบางเอิ้น ส่วนว่าภาคอื่นน่าจะแม่นตั๊กแตนขายาว พบได้ตามธรรมชาติทั่วไป
เอาอันนี้บอกไปลอง บ่เคยกินจักเทื่อบ้านเฮาบ่เคยเห็นเด้
ห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
คือขายคือตะกะเตนน่ะ
นี่ใกล้ๆ
คือมันจะห้านบวง
ตะกะแตน
ห้านหนึ่ง
แต่ว่าอันนี้มันแบบมันบินมาตบดอกไฟนะ
เอาบ่
อ๋อมันบินตอมดอกไฟ
เอาอะไรอ่ะเออ
กองนึงหาสิบพัน
เอากล่องไหนมูนอันอันเดียวกันกล่องเอาเอากล่องเอาเอา
เอาไปเอาไปลอง
เอาบักเพชรเอาบักเพชร
นี่เนาะ
แพงด้วยนะ อันนี้กับกองหาสิบบ่
แม่นแหละ
เธอตัวใดเอ็นตัวนี้ฉันกับตัวนี้ฉันว่ามันไม่ค่อยกินตัวนี้ตัวนี้ยังแบบเป็น
อันนี้ด้วงตีเนี่ย
อันนี้แม่อยู่นานับไม้ไผ่เลย
บ่
แต่อันนี้ก็บ่อันนี้ก็บ่เคยลอง
เออลองตัวนี้บ่ตัวใหญ่ดิ
โอ้มันแปลกดี อ่ะลองนำกันปะ
ลองลองที่หล่อบ่หรือจี้ไปสั่ง
ฮะ อันนี้มันเป็นตูน คล้ายกับตั๊กแตนบ่แม่นช่วงมันบ่คือตั๊กแตนเลย
ตั๊กแตน มันหยังซะเฮ้ย
ขามันยาว
เอิ้นใกล้สิเป็นแมงกะเบื้อตัวนี้นะ
เอา เออและและไปไป ไป
ไปเรื่อยนะเรา
เออ ไป
โอ้บ่เอา เอา
อ่าเอาไม่ถูกอะไร เอายังบ่ทันละ ไป นางใส
นี่ตัวว่างหลาย
อืม อันนั้นทอดกับเป็นตาแซ่บเลยเธอ ฉันเห็นพี่เดนกินน่ะฉันอยากกิน อันนี้ขายเนี่ยไหนนี่นะ
ตัวนี้ถ้วยน้อยมีสามอันละสามสิบห้าตัวกลางมีห้าอันละห้าสิบ
ได้มาแล้วแท้ดา
ทุกคนว่ามันน่าอร่อยไหม
อาเทสอาเทสเทส
ไม่อยากอันนี้กบ
กบป้ากระตัวเยอะแท้เห็ด
กบจะใส่บ่
อันนี้ใส่วะนี่
ก็เป็นไส้แม่นแหละเอาเครื่องในไส้อั่วหยัดใส่แซ่บได้
อ๋อคือใหญ่แท้ขายได้เดี๋ยวนี้
ตัวละแสน
เอาตัวนี้ก็ได้ อันนี้มกหยังอ่ะ
อ่ามันมีหมกบอนหมกสมองหมกไข่ปลา
อุ้ยมุกสมอง
เอามกสมองมกสมองมก
อะไร
พักหน่อยพักหน่อย
กินย่ำจีน เจ้าเคยเห็นผู้สาวกินจีรอบอ ผู้สาวงามกินจีรอ
Oh my god! Wow!
วันนี้สาวโสด แสนสวยทุกคนจะ กินจีรอ
เอามาลองครั้งแรกแล้วก็ น่าจะเป็น
ระวังแขนเด้อ
เธอเธอเทสอันนี้ดู
เอาลองกินแมงไหม้เบิ่ง
บ่ฮู้
เคยกินแมงไหม้บ่เฮ้ย
คนงามเขากินแมงไหม้ อันนี้มันตั๊กแตนบอ
เป็นไง
มันจะก็ได้หลายเนาะ ที่มันมันกับบ่มันหั่นนะ
มันคือว่ามันยำหยาบคือกินซี
โอ้โหกินกินแกนจีฮะ มันบ่คือจิโร่นะจิโร่มันยังรู้สึกว่ามันมัน
อืม
แล้วมันถามอะไรบ่มันจะบ่มัน
บ่ฮู้คือกันทางเคยกินครั้งแรกถามคนหลวงพระบางคนหลวงพระบางยังบ่ฮู้เลยเดี๋ยวนี้นะ
มันคือแบบ มันมีความหยาบหยาบ
มีไผฮู้บอกในเด้อว่าโตหยังนี่ฮู้แต่ว่าแซ่บ
แล้วลองจำแจวเบิ้ง
มันบ่แม่นนะบ่แม่นแนวนะ อันนั้นแจ่วหวาน
จำไปแล้ว
โอเค
กินหมดโตเลยก็
ยำจีน ได้เวลากลับแล้วทะดาน กลับก่อนนะจ๊ะ แตงๆมาพวกเราก็สิพากันย่างหากินข้าวแล้วก็จะไปนั่งฮ้านที่ว่าอยู่ในแคมป์ของแคมป์น้ำน่ะ วิวดีแฮงก็เลยอยากพากันไปนั่งเพราะว่าฮ้านนั้นเราก็ติดตามมาจากต่อต่อเนาะแล้วเราก็สิหาฮ้านพอแล้ว แทแดนอารอน
อืมสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลพี่น้อง อันนี้ผู้สาวเราฮอนฮานแล้ว อันนี้คือเราสั่งมาจะเป็นพิซซ่ากับผัดไทย ผัดไทยกับแบบว่าคุณปุ้ยก็อยากแนะนำเป็นเมนูผัดไทยเนาะเพราะว่ามันว่าแซ่บหลาย แล้วก็เราสิมาลองพิซซ่า เสียงอยากเปลี่ยนเพราะว่าเริ่มเป็นหวัดแล้วทาดานอันนี้พวกเธอสั่งหนาอย่างนี้
มันออกเสียงยากแรง Capriciosa
อือฮึ
Capriciosa Pizza
อ่ะฮะ
อย่างแบบนี้มั้ง
เทสคำแรก อืม
จบ
อืม
เป็นไงเขาบ่ให้ซอสบอกอืมอืมอ่าซิมซิม
เอ๊ะ
หัวลง
อืมปะไปก่อน
อืม เห็นนุ่ม อารอนจะเป็นคน test เด้อบัดนี้ อือฮึ
ถ้าบ่ใส่เครื่องปรุงจะเข้าใจว่าพิซซาต้อง บ่ใส่ซอสนั้นบ่ใส่ซอสนี้แต่มันก็อดบ่ได้ที่จะบ่ปรุงเติม
อ่ะฮะ โอเค
อดบ่ได้
เดี๋ยวพวกเราสิพากันกินข้าวแล้วก็พวกเราก็สิไปต่ออีกห้าหนึ่งกะสิถ่ายบรรยากาศของหลวงพระบางมาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ อี พี นี้ก็ยาวยอมรับว่ายาวเพราะว่าเราถ่ายประมาณห้ามื้อแต่เราสิตัดเป็น คือมื้อเดียว เพราะว่าบ่อยากให้มันยาวแล้วก็กระทัดรัดเกินไป ทาดา ออกมาแล้ว อิ่มตัง อิ่มจัง อิ่มไหม
อิ่ม
อุ้ย
จน
อุ้ย
ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้สองเดือนแล้วตอนนี้
ท้องกับใคร
ท้องกับพิซซ่า
ท้องพี่ชา
ใช่
เออ
เยอะ
เป็นตากินแห้งแต่เพิ่นสิขายส่งแรงๆน่ะ
ให้มีใส่
อารอน
ว่าไงครับ
ฮ้อนเนาะมื้อนี้
อันบ่ร้อนเท่าตอนมา
ตอนมาบ่
แม่น อากาศมันก็อุ่นขึ้น
ขอ
ถ้าจะว่าร้อนก็ร้อนอยู่
ถ้าไปเทียบใส่สะหวันนะเขตกับหลวงพระบางอารอนให้คะแนนความร้อนเท่าไหร่
หลวงพระบาง อ่า เต็มสิบร้อนอยู่ประมาณหก
หก
สะหวันนะเขตเต็มสิบ
เต็มสิบฮ้อนอยู่ประมาณ
ซาว
โอ้โห
บ่ได้ร้อนธรรมดา ร้อนแบบ ผิวไหม้อะ
อืม
ค่ะ มีแค่สองฤดูเท่านั้น ฤดูร้อนกับฤดูร้อนมากมาก
ฤดูหนาวก็คือเย็นหน่อยก็เย็นแฮงความเย็นอยู่พุ่นเนาะเย็นสามมื้อร้อนหนึ่งมื้อแล้วก็เฮ็ดให้
เออ เออ เออ
ไข้ก็คืออันนี้ก็คนหนึ่งที่แบบอากาศเปลี่ยนก็คือจะเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้ขึ้นมาทันที
แม่น แม่น
เออ
บ่ค่อยสบายบ่อย อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย
อือฮึ
บางเทื่อมันก็มีสามฤดูในมื้อเดียวอะ ตอนเช้าร้อน
แม่น
ตอนเที่ยงร้อนแรง แลงมาฝนตก ค่ำไปหนาว
เออ
ก็มีมาแล้ว
ผสมประสาน โอเค ทุกคนที่พาทุกคนย่างเลาะชมวิวอีกมื้อหนึ่ง
นี่คือแตงเลิฟสั่งเลย อันนี้จะเป็นกะแลมกะทิบักพร้าวที่มันเป็น signature ของร้านนี้
signature ของร้านนี้คือกะแลมมะพร้าวว่าคือร้านนี้น่ะ คือแบบบรรยากาศดีแฮง
แม่
พวกเฮาก็ต่อคิวถามมานั่งเนาะ
สองสามคิวคุณนะเพื่อที่ได้เห็น
เออกว่าสิได้มานั่งมุมนี้
หม่องนี้ บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดาเฮ็ดหน้ามึนเขาไว้เออ
มันดังแบบว่าคุ้มแฮงกับวิววิวแบบสวยแฮง
คุ้มแฮงกับวิวแบบ เบิ่งเขาลองเฮือเนาะ
แม่น
งามแฮงมีดีเจเปิดเพลงให้ฟังเพราะ เออ
โมงห้าโมงขึ้นไปเพิ่นก็จะเอาดีเจมา
อืมสายหนังเอ่อชิลๆคอเหลาคอเบียร์ยังไงได้เรื่องนะ นอนเมื่อยแล้วก็ไปลงกินเบียร์นะ
แม่น คันถ้าว่านอนแบบนอนแบบชิลๆนอนแบบพักผ่อนอะนะมานอนแบบมุมนี้ถือว่าเหมาะเลยแหละบรรยากาศก็ดีแฮงบรรยากาศตะเว็นใกล้จะตกดินละแสงในหกโมงนี่ก็งามจึ้งมาก
อืม ตอนค่ำพวกเราก็สิพากันไปหานั่งกินข้าวก็สิมีโปรแกรมไปหันไปนี่ แล้วก็ แล้วก็ต้องกลับ
แม่นแล้ว
ใช้เวลากลับไปนั่งรถไฟคือเก่า
กลับก็จะเป็นช่วงแลงๆเพราะว่าช่วงเช้าเราก็จะไปปีนอิหยังเกาะไปธาตุภูสีก็จะขึ้นไปทางเทิงเนาะ
โดย
ก็ไปสักการะบูชาแล้วก็ขอพรตามแบบมาเป็นเป็น signature ของคนที่แบบว่ามาหลวงพระบางแล้วต้องไปนะ
ตอนเช้าเราต้องใส่บาตรก่อน
แม่น
ตอนเช้าพวกเราใส่บาตรแล้วก็หลังจากใส่บาตรแล้วก็ เอ่อ ไปขึ้นภูแล้วกินข้าวแล้วก็ตอนค่ำๆกลับบ้าน
แม่นมื้อต่อมาก็เดินทางกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
<laughs>
ไปปั่นเวียกปั่นงาน
แม่นแต่ว่าก็สิแปลกๆแหน่เนาะว่าเป็นหยังผู้สาวลาวกับหมู่ๆบ่ไปฮ้านเหล้าฮ้านเบียร์ไปคลับ ไปเต้นไปแดนซ์คือคนอื่นเฮ็ดคลิปคนอื่นน่ะ
แม่น
เพราะว่าพวกเราอะเป็นคนบ่มักไปเล่น
พวกเราบ่ค่อยจะจะ drink แบบนั้นจะบ่ได้กินเมาพวกเราก็จิบๆนะได้อยู่แต่ว่าถ้าให้กินแบบเป็นเมาเลยน่ะก็จะบ่มีโมเมนต์แบบนั้นนะ
อืม ส่วนหลายจะเป็น feel คาเฟ่ลุย adventure แน่เที่ยวธรรมชาติแล้วจะมากูเฮา
แล้วก็นั่งแบบชิลๆ
นั่งแบบชิลๆสินะเออบ่ค่อยมักแบบไปคลับไปบาร์ไป dance หยังบ่ค่อยมัก
บ่ค่อยเลย <laughs> บ่บ่จะแทบจะบ่ไปเลย
อยู่สวรรค์ก็คือพวกเราบ่ไป มันแตกต่างกับบุคลิก แบบว่ามักมักแต่งโตวแต่ก็บ่มักไปเล่นอ่า
หลวงพระบางบ่แม่นว่าแต่ขึ้นชื่อเรื่องวัฒนธรรมหรือว่าของฝากของต้อน เรื่องอาหารการกินก็คือกันบ่ว่าจะเป็นสัตว์ป่าหรือว่าสัตว์ตามฤดู ถือว่าตลาดเช้าคือเป็น signature ของหลวงพระบางที่นักท่องเที่ยวทุกคนจะมักมานั่งเลาะตอนเช้าแล้วมาเบิ่งอาหารการกินของชาวบ้าน และอีกเมนูหนึ่งอาหารเช้าแคมทางของหลวงพระบาง
บั้นกวนเป็นอีกเมนูหนึ่งที่ตอนเช้าเป็นเมนูยอดฮิตของไทหลวงพระบาง หรือว่านักท่องเที่ยวต้องได้มาซิมเมนูนี้
ก่อนจะพากันขึ้นพระธาตุพูสี ทั้งสามคนเฮาก็พากันเติมพลังกันก่อนก็คือข้าวเหนียวทุกคนขาดบ่ได้แท้ๆหยังสิเกิดขึ้นก็แล้วแต่ขอกินข้าวซะก่อน
สาวลาวเป็นคนหนึ่งที่ขาดข้าวเหนียวบ่ได้และมักกิน
กินข้าวเหนียวแฮงกินหยังก็บ่แล้วส่ำข้าวเหนียวก่อนที่เฮาจะขึ้นพระธาตุพูสีอยากบอกว่าสามร้อยยี่สิบแปด ขั้น พวกเฮาก็บอกเลยว่า
ภารกิจนี้จั่งใดพวกเราก็ต้องเฮ็ดให้ได้
เหนื่อยแล้ว ตอนไต่ตอนขึ้นขันไดอยู่เชียงใหม่นะให้เขาเจ้าอุ้ม
อุ้ย บ่ได้อุ้มก็
มันมีคนหับอุ้มนะ ขึ้นเสลียงไปเลยเห็นนะ
อ๋อเหรอ
เออแล้วเขาก็แบกเขาขึ้น
เลิศ
แล้วฉันว่าเออเขาบ่เมื่อยวะขนาดฉันนั่งในเสลียงฉันยังเมื่อย ซ้อมขึ้นสวรรค์อยู่พี่น้อง โอ้ย หลายๆคนเลยบ่ค่อยได้มีไผไปสวรรค์ รีวิวการขึ้นสวรรค์หน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้
รีวิวอะไร
รีวิวการย่างขึ้นสวรรค์ซ้อมย่างขึ้นนี่เป็นจั่งใด
เมื่อย แต่ก็ฮอดเทิงก็สิมีแฮง
<laughs> คุ้มเนาะ
คุ้ม
<laughs>
ย่างไปว่า
ทุกคน ดูวิวด้วย เออมองอะไรไม่เห็นเลย เพื่อความคุ้ม รู้สึกว่าจับกล้องแล้วมันเบี่ยงเบนสมาธิแล้วมันเมื่อยหน่อยลง
แม่นแม่นแม่น อารอนอยากเอาเป็นกล่องหนาอารอนก็ได้อู้จะฮอดแล้วอารอน ว้าว
อ๋อ ว้าว มันก็ไม่ยากอย่างที่คิดนี่ เกือบเป็นวิน
ยังไม่ถึงอีกเหรอ
บ่นตลอดทาง ฉันบ่นตลอดทางเลย เขาขึ้นมาอันแรกเขาก็ต้องมาแหว ไหว้ก่อนแม่นบ่
ฮอดแต่เท่านี้บ่แม่นฮอดแล้วพี่น้อง อยากบอกว่า
อ๋อ เป็นห้านาทีที่แบบ เป็นห้านาทีที่ยาวนานมากในชีวิต
เมื่อยเมื่อย
คุ้มค่ามากค่ะ นี่
อารอนถ่ายรูป
ของคนนี้เป็นนกขู่พวกพวกเธอต้องดูนกคู่
ไปลูกไป
โอ้ยน้องบินสวยมาก
สั่งบ่
สบายดีทุกคน
ท่าแดง ตอนนี้เฮาฮอดภูสีแล้วแม่นบ่
แม่น
อยากอ่าพวกเฮาย่างขึ้นมา
ใช้เวลาประมาณห้านาที
อือฮึ
ก็ก็ฮอดแล้ว
เมื่อยบ่
ทนกับบ่เมื่อย แต่ว่ามันแบบบ่ได้วอร์มร่างกายก่อนแหละ รู้สึกวินๆนิดนึง <laughs>
แต่วิวอยู่นี่งามเนาะงามแฮง
แม่นขึ้นมากะเซาเลย ได้เห็นวิวแหละ
เศร้าเมื่อย ถ่ายรูปแล้วเก็บบรรยากาศ ปล่อยนก ปล่อยนกแล้วขอพร
สถานที่แห่งนี้ขึ้นชื่อเรื่องขอพร ผู้ใดขอพรหยังไปก็จะได้สมปรารถนา มื้อนี้จินก็ได้ขอไปหลายอย่าง
ฮอดเวลาลงภูแล้ว เป็นจั่งใดมื้อนี้ ม่วน
ม่วน
อากาศก็ดีดีอยู่นี่นะ
ที่สุด อือฮึ
อืมอากาศดีหลาย อากาศดีแฮง ถ้ามาเบิ่งตอนตะเวนตกดินหรือตะเวนขึ้นตอนเช้าๆนี่คือสิแบบ ดีแฮงพี่น้อง
อือฮึ
พากันตั้งใจย่างตอนขึ้นก็ตั้งใจขึ้นตอนย่างก็ตั้งใจย่าง โอเคย่างลงกัน ทะแดน มามื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนไปกินข้าวก่อนกลับเนาะก็คือเฮาสิข้ามเรือไปดอน เพื่อมา กินข้าวอันนี้คือเรือที่เพิ่นมาหาหาอาหารที่ว่าเฮาสิกำลังสิไปกินเพิ่นก็มีเรือบริการสแตนบายนักท่องเที่ยว
ไปเนียน ไปเนียนเป็นนักท่องเที่ยวมา
เออเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวเฮาก็เป็นบ่แม่นบ่
เออแหมเดี๋ยว
ฮะ
โอ้ไปเนียนเขาทัวร์เขามา
โอ้ยสิเป็นแม่ครัวแล้ว
เอ้าเออเมื่อกี้นี่เราก็เลยครับ
อันนี้เรากำลังสิพากันไป อันนี้กับเอ่อทางห้างเพิ่นก็มีบริการ มาหับ โอ้ยลมดีขนาดนี้โอ้ยอากาศดีแฮง
อ่ะฮะ
น้ำลายแตกอืมหอมหอม หอมค่ะกะลิปลาแดกแล้ว อ่าพี่น้องวันนี้ ถ้าได้ทำมาฮอดเขาสั่งเมนูหยังก็คือก้อยกุ้งป้าก้อยกุ้งหลวงพระบาง เบิงเบิงเบิง ตัวบักใหญ่ๆมันกุ้งเต้นบ่เต้นละอู้เต้นแท้เต้นว่าเด้อพี่น้องเบิงเบิงแล้วก็ตำมะฮุงหลวงพระบางแล้วก็ทอด อ่า ทอดกุ้งเนาะ อันดับแรก เฮาเอาผักสลัดนี่มาก่อน พี่น้องนี่ เด้อกุ้งเต้นเอ้ยเต้นเต้นเต้น อืม อันนี้ใบยังกับบูฮู เออเขาบ่คือบาทเฮาเนาะคล้ายๆผักลังเลิศบ่จัก มามีหยังให้เพิ่นให้ใส่เฮาใส่เบิดมีหมักถั่ว เออ หมักพริก หมักพริกนี่บ่ฮู้อืมนี่โลด หมักพริกนี่ขอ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 งัด อืม แต่แต่ เอาผักใส่ ว้าวมา มัมมัมมัม กุ้งเต้นเด้อพี่น้อง อู้ อืม อืม หมักพริก
มาสู่มื้อสุดท้าย พวกเราก็จะได้เดินทางกลับแล้วทุกคน อยากบอกว่าเป็น อี พี หนึ่งที่รู้สึกแบบดีใจหลายที่ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวกับหมู่
โอเคพวกเขาสิพากันขับไปฝั่งนั้นเพื่อว่าเขาก็สิไปขึ้นรถอยู่กรุงเทพนะเขาก็สิไปรถไฟแหละกลับเวียงแล้วต่อสวรรณเขต ไป ทะเล อารอนขึ้นได้มั้ย
บ่ตำบ่ตำก้นเหือบ่ตำบ่ตำบ่แม่นคนสวรรค์ ต้นขามาใช้กระตำคือกัน
เลิศ ประมาณที่เขากินมื้อนี้หาแสนหาสองพันซึ่งแบบว่ามันก็บ่ได้แพงเลยทุกคนคุ้มกับหนึ่งวิวสองรสชาติอาหารก็คือแซ่บถึกปากอยากบอกว่าเกลี้ยงทุกจาน ก็เป็นคนกินแซ่บอยู่แล้วนะ เนาะเนาะกินแซ่บอยู่แล้วพวกเฮานะ
อ่าฮะ
นั่งเรือข้ามมาขึ้นท่าบ่ฮอดห้านาทีทุกคน ซึ่งว่ามันเป็นเวลาที่ไวแฮง ช่วงยามแลงนักท่องเที่ยวก็จะพากันล่องเรือกินข้าว ซึ่งว่าบรรยากาศดีแฮง อี พี นี้จินมีเวลาจ้อแฮงเลยบ่ได้ขึ้นเรือ อยากบอกว่าถ้ารอบหน้าได้มารับรองว่าต้องเลาะให้มันทั่วกว่านี้หลวงพระบาง
คนหลายแฮง สิไปต่อคือไปรถไฟ กลับแล้วนะ
คิดฮอดหลวงพระบางตั้งแต่ทันได้กลับ
คิดฮอดหลวงพระบางตั้งแต่ท่านบ่ทันได้กลับ ก็สิตีแถอารอน
ฮะ
ต้องหาผัวอยู่พี่ได้ อารอนต้องหา
เอาหลายๆประเทศมีมีมี
อารอนต้องหาผัวอยู่พี่แล้ว
อ่ามีไว้ประเทศละคนไปครับ
เออ มีโอ๊ยตายละ ไม่ได้ มันคือฉันหรอกใจเดียวรักเดียว บ๊ายบาย เก็บเครื่องเก็บกระเป๋า
ทุกคน โบอยากกลับเลยอ่ะ
เป็นอะไร
คิดฮอดหลวงพระบางยังท่านได้ยังท่านได้ออกจากหลวงพระบางครับ กำลังเดินทางกลับ
มันหอนโมงกลับของเฮาแล้วเอ็ดปุ้ยมั้ง
ไม่อยากกลับแล้วอยากอยู่ต่อ
อยู่ต่อเลยได้ไหม
บ่ได้เก็บเงินมาใหม่บ่เนาะมา
อ่
<laughs>
ช่วงยามหนาวนี่นะ
า
เออปล่อยให้ตัวฉันไป
อากาศยามหนาวแห่งดี
บรรยากาศในหอดยาม
ใช่แล้ว
แต่ว่าพวกเราก็ต้องได้กลับเพราะว่ามันหอดโมงที่เราจองรถรถไฟอันเนาะขี่รถไฟไว้
อืม
เราก็ต้องไปเรียนงาน
แม่
เออแล้วเราต้องกลับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ต้อง หาเงินเพื่อมาใหม่
หาเงิน แล้วมาใหม่
โอ้ย ถ้าไผก็อยากเห็นคลิปดีๆเลยกับม่วนๆแบบนี้ก็สนับสนุนมาได้เด้อ
โดยโอเคแล้วพวกเราก็สิไปหอดเอ่อรถไฟแล้วก็เราก็สิกลับไปเวียงจันทน์เนาะแล้วก็ต่อ สวรรณเขต
โดยอืมนี่
โอเค อี พี นี้เนาะเขาก็ ขอขอบอกขอบใจกับ เอ็ม วี พี เนาะที่ว่าสนับสนุนให้พวกเรามีโอกาสหมู่ๆมากันสามคนเลยมาเห็นหลวงพระบางก็คืออันนี้ก็ครั้งแรกอารอนก็ครั้งแรกส่วนปุ้ยหันแทบจะเป็นบ้านของคนอยู่แล้วแหละคนฮู้เบิร์ดเนาะ
อ่า
อ่าคลิปนี้ก็ขอให้ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยและอเมริกาฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฝากกดติดตามบ่ว่าจะเป็นปุ้มปุ้ยหรือว่าอารอนหรือว่าจินเนาะนี่นี่เอ่อทุกช่องทางโซเชียลแล้วจินจะถิ่มช่องทางติดต่อให้เนาะกาคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี
บ๊ายบาย